สวัสดีครับอยู่กับเรา Sax วัยรุ่นทำกินนะครับตอนนี้หลังจากเคอร์ฟิวได้ประมาณ1อาทิตย์เดี๋ยวเราวันนี้เราจะพา Panigale 899 959 และ 1199 นะออกไปขับขี่ดูที่ว่าในเมืองเนี่ยมันโล่งขนาดไหนแล้วคนใช้ชีวิตกันเป็นยังไงนะวันนี้เราจะไปดูว่า ในเมือง จะมีคนออกมาซื้อของซื้ออะไรกินกันไหมนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะแล้วเราลองขับไปดูว่าเป็นยังไงแล้ววันนี้เราก็เอาพาเจ้า3คันนี้มาทดสอบแล้วก็ให้เพื่อนๆดูด้วยว่าราคาเป็นยังไงสมรรถนะเป็นยังไงนะวันนี้บอกเลยว่า ขี่ทุกคันขายทุกคันนะเราไปดูกันว่าในเมืองวันนี้ในเมืองนครปฐมเป็นยังไงนะว่าเหตุการณ์บ้านเมืองตอนนี้โควิด จะมีร้านค้าร้านไหนเปิดคนออกมาใช้ชีวิตหรือเปล่านะดีไหมโจ ไปเดี๋ยวเราไปกัน Let's go ครับตอนนี้เราก็แวะเติมน้ำมันกันก่อนนะครับ เติมไม่เยอะครับเติมแค่คันละ100ครับพอครับ100เดียว100เดียวพอนะ อย่าเติมเยอะอย่าเติมเยอะลูกค้าซื้อไปค่อยเติมลูกค้าซื้ออะไรค่อยเติมนะ100เดียวพอนะครับ เติมกี่บาท100เดียวนะ ครับเดี๋ยวที่แรกนะครับที่แรกผมว่าจะไปดูที่องค์พระปฐมเจดีย์ครับตลาดโต้รุ่งนะครับว่าตอนนี้จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของหรือเปล่านะสมัยก่อนตลาดโต้รุ่งเนี่ยแบบคือรุ่งเรืองมากนะ มีคน ใครแขกบ้านแขกเมืองใครไปใครมาก็ต้องมาเที่ยวตลาดองค์พระนะครับเรียกตลาดโต้รุ่งนะเราไปดูกันว่ามีคนเปล่าครับเดี๋ยวตามไปดูครับ ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ เอาครับตอนนี้เราก็ถึงตลาดโต้รุ่งนะครับที่เคย แบบว่าคึกคืนนะครับที่เคยมีผู้คนเดินทางมาซื้อของกินเดินทางมาจ่ายของกินมาร้านค้าหายไปเยอะมากเลยนะ เบนซ์เห็นยัง เนาะ จากปกตินี่นะตรงนี้นะคือตรงที่ว่างๆเนี่ยครับก็คือขายของกันเต็มเลยนะแต่วันนี้นะครับมีแค่นี้นะครับ ก็ถือว่าน่าตกใจนะเพื่อนๆนะแต่ก็ยังมีคนที่สู้คนที่บู๊นะครับ ต่อรัดหน้าก็ยังอยู่นะครับ ก็ยังพอได้อยู่นะครับ พูดถึงว่าก็80ถือว่า 100% ก็ยังอยู่อีกประมาณสัก 40% นะเพื่อนๆนะ วันนี้เราก็พาเพื่อนๆมานะ คนไหนอยากจะมาอุดหนุนก็ คิดว่าตลาดนัด โต้รุ่งองค์พระนะครับว่ามีคนขายของกินไหมก็ยังมีนะครับก็สามารถแวะ มาเที่ยวชมมากินได้นะมาวันนี้เราก็มาเข้าเรื่องของเราเลยดีฟ่านะสำหรับการขายรถของเรานะเดี๋ยวเราไปชมรถของเราว่ามีอะไรบ้างนะ เอาละครับวันนี้เราก็จัดนะครับโปรโมชั่นนะครับ3คันนะครับ3คัน3 cc Panigale 899 959 และ 1199 เรียกเขาเรียกว่า ลูก เหลนเอ้ยหลาน ลูกแล้วก็พ่อนะแต่เรายังมีคุณปู่อยู่ที่บ้านคุณปู่ก็คือ V4 V4 ยังไม่เอามาเนี่ยวันนี้เอามา3คันให้เพื่อนดูก่อนนะเพราะว่าไม่มีใคร ขี่มามีแค่3คนตอนนี้นะ มาวันนี้เราพามาชมกันเลยนะ899นะครับ899ก่อนเลยนะวันนี้เมื่อกี้ขี่มาเป็นไงโจคนมองบานเลยเนาะ มา3คันท่อเทอร์มิโนนี้หมดเลยโอ้โห3คัน ท่อเทอร์มิวันนี้คู่นะลั่นเมืองเลยเมื่อกี้เนาะแต่เราก็ไม่ได้เบิ้ลได้อะไรนะเราก็ขี่แบบสุภาพเรียบร้อยนะ คาร์บอนทั้งคันนะคันนี้นะ ท่อเทอร์มิโนนี้ สติกเกอร์สีเทานะเขาเรียกว่าแตะ wrap สติกเกอร์สีเทานะ ล็อกทั้งคันนะให้แบบว่าดูแบบมีอะไรไงแดงเทานะ อันนี้ไม่วิ่งแค่16,000 กิโล ให้16,000หรือ17,000หรือ8,000เนี่ยจำไม่ได้ต้องรอดู17,000 กิโลจำได้ ชิวเมจิคอลครับสวยๆ
ลอตเตอรี่
ไม่เอาอ่ะเพราะว่าไม่เสี่ยงโชคไม่เก่ง ขายรถเก่งโอเคไหม มาขายตลอดคนนี้นะ แล้วก็ไล่มาเป็น
คืนด้วยนะครับ
ไป959ดีกว่านะนี่แล้วก็ไว้ก่อนนี่คันนี้ชิลมากดิจิคอลนะสีแดงสวยๆนะ คันนี้เบนซ์ขี่มาเมื่อกี้เบนซ์ขี่มาเป็นไง
ผมว่าผมชอบคันนั้นอะ
เฮ้ยอย่ายุ่งดิ อะไรอ่ะ
ก็มันสวยอะ
มีตังค์เปล่า
ไม่มี
เขากำลังถ่ายคลิปอยู่เนี่ยโอ้โหยุ่งอะไรอ่ะ ให้เขาถ่าย
ลอตเตอรี่ไหมครับ
ให้ถ่ายคลิปก่อนได้ไหมเดี๋ยวค่อยพูดได้ไหม
ก็ได้
ได้ไหม เดี๋ยวถ้าไม่พูดอะไรเดี๋ยวซื้อใบหนึ่งอ่ะ
ชุดหนึ่ง
ใบเดียว
โอ้ใบเดียวก็ใบเดียว
คันนี้นะ959นะคันนี้ เบนซ์เมื่อกี้ขี่มาเป็นไง
ปกติ
ปกติ
ลื่นๆเลยนิ่มๆเลย
หน้าจอมีอะไรโชว์ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีโชว์เรียกไมค์ไม่ขึ้น
<laughs> ไม่ขึ้น
อ๋อแล้วก็หน้าจอไม่โชว์
ไม่ขึ้น
นี่คันนี้นะคันนี้ท่อนะเพื่อนๆดู เทอร์มิโนนี้จริงๆแล้วท่อเนี่ยรูท่อนี่อยู่ตรงนี้ นะ นี่ท่อนะเขาบอกว่าท่อใบนี้นะพร้อมอกล่างคาร์บอนแท้เนี่ย 200,000นะเพราะว่าเทอร์มิโนนี้ธรรมดาเนี่ยท่อจะต้องอยู่ตรงนี้ อ่ะมาดูคันนี้มาดู1199ก็899ไปดู เห็นไหมท่ออยู่นี่ อันนั้นท่อกับหัว นะ ไม่ได้ใส่ผิดนะครับเป็นรุ่นของมันเขาเรียกว่าท่ออยู่หน้าเห็นไหม ในไทยมีไม่กี่คันนะ200,000เท่านั้น 200,000 บาทเท่านั้นนะ
เสียงพอนะ
อ๋อดิเดี๋ยวขากลับต้องลองขี่ไม่รู้เป็นไงโหสปอร์ตท่อคันนี้โหดจัดนะ แล้วคันนี้จัดโปรโมชั่นให้เพื่อนดูเลยนะว่าถูกมาก
พี่อย่าเพิ่งไปไหนนะ
เดี๋ยวรออ่ะ สามคันเนี้ยนะสามคันเนี้ยนะบอกเลยแบตไหม้หมดเลย เพราะว่าแบตเก่าตามไม่ติดเลย
นี่สตาร์ททีเดียวติด
ได้ นี่มือเบรกการเบรกการคลัตช์นี่ ไลเทค ของแต่ง นี่ก็ไฟเลี้ยวแต่งชิวหน้าเมจิคอล สวยๆนะ แล้วคันนี้นี่1199นะแต่ติดสติกเกอร์ V4 คนอาจจะงงว่าเฮ้ยจะขับ V4 ไม่ใช่อันนี้1199นะ คาร์บอนนะโช้คหน้าโช้คหลังโอลิน มาให้อยู่แล้วนะ นี่การนี่กาดแฮนด์เลซูมาชิวหน้าแต่งท่อเทอร์มิ นี่ฝาถังกันถังคาร์บอนนะคาร์บอน นี่แล้วก็กดคลัตช์ใสนะ ปั๊มคลัตช์แต่ง คาร์บอนครอบท่อคาร์บอนบังโคลนนะ สวิงอาร์มเดียว นะ199ได้อีกสวิงอาร์มเดียวไหม แต่ถ้า8899อาร์มคู่959ก็อาร์มคู่ เห็นป่ะ อ่ะให้ดูให้สังเกตเพื่อนๆง่ายๆนะดูปั๊มเบรกอันนี้ปั๊มเบรกมากับตัวรถ899แต่ถ้าเป็น959ปั๊มก็ต้องปั๊มเบรกตัวนี้แต่ตัวคันนู้นเป็นปั๊มเบรก1199เป็นไง ปั๊มเบรกแต่งปกติ959ตัวมันธรรมดาจะต้องเป็นปั๊มเบรกเดียวกับปั๊มเบรกลูกเล็กปั๊มเบรกเดียวกับ8899การสะบัดโอลิน เป็นไง บุกน้ำมันแต่ง สวยคันนี้พี่ขี่มาบอกเลยแรงมากพี่ไม่อยากทำลายพวกเองนะเว้ยพี่บอกเลยพี่บิดไป พี่สองเกียร์เองตามพี่ไม่ทันแน่นอน ถ้าพี่จะไปก่อนนะบอกเลยคันนี้วิ่ง 18,000 กิโลนะ ปี2014นะครับคันนี้วิ่ง 39,000 กิโล วิ่งเยอะหน่อยแต่บอกเลยว่าราคาเราใจแน่นอนนะ เราบอกราคาไปเพื่อรายการมาข้างหน้านี่ Panigale 899นะคันนี้ปี2015นะวิ่ง 17,000 กิโล 379,000 บาท นะ แต่ถ้าคุณมีตังค์เพิ่มตังค์อีก 20,000 ได้คันนี้เลย มาเยอะก็จริงแต่สวิตช์ใหญ่เรียบร้อย ขับมาเป็นไงบ้างเมื่อกี้
โอ้โหเหมือนรถ
ถ้าบอกมา 30,000 เชื่อไหม
ไม่เชื่อ ขี่
399,000 บาทจัดโปรโมชั่นเลยคันนี้ บินแน่นอนนะ ข้ออกล่าง 200,000 มีไม่กี่ใบในประเทศไทยนะ 399,000 บาท ส่วนคันนี้199นะ แต่ปกติขายกัน 599,000 แต่วันนี้จัดโปรโมชั่นองค์พระปฐมเจดีย์โต้รุ่ง 549,000 บาท โอเคไหม ราคานี้โอเคนะ ไม่แพงมากนะ ใครชอบ899 959 หรือ 119 ก็คิดเอาเลยกันวันนี้เรามาให้ชมนะคลิปนี้เป็นความรู้ความประสบการณ์และความสนุกสนานของเรา Sax วัยรุ่นทำกินนะให้เพื่อนๆได้ชมนะตอนนี้ เราขี่รถมาก็ ปลอดภัยนะไปมงใส่แมสกันโอเคนะวันนี้ก็ถือว่าทำคลิปนอกสถานที่นะให้เพื่อนๆได้ชมกันแบบแปลกหูแปลกตาอาจจะไม่จำเจเบื่ออยู่หน้าบ้านนะวันนี้เราก็เรียกว่าเสี่ยงความอันตรายของเชื้อไข้หวัดนะ เราก็มาทำคลิปกันให้นอกสถานที่บ้างนะเพื่อนคนไหนสนใจก็โทรเบอร์
089-9114064
วันนี้เราลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวก็ลาไปก่อนแล้วเราก็จะขับไปเรื่อยๆแล้วก็ถ่ายให้เพื่อนดูความสวยงามไปเรื่อยๆครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นตลาด เขาเรียกว่าตลาด หน้าวัดพะงามนะครับจากถนนคนเดินนะครับย้ายออกมาขายที่นี่ครับยาวครับ1 กิโลนะครับเพื่อนๆคนไหนมาก็ ยังมีผู้คนครับจับจ่ายใช้สอยแล้วก็ ออกมาซื้ออาหารออกมาซื้อขนมออกมาซื้อกับข้าวกินกันยังมากมายครับตอนนี้ก็ถือว่าก็ยัง เจริญอยู่นะครับเส้นนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนนครปฐมนะครับใกล้ๆกับตลาดล้างตลาดบนนะครับมาได้เลย มานะวันนี้เราก็ กดไส้กรอกยักษ์มา แกมเล้าไง โอ้ครับเอาPanigaleนะครับ3 คันมาจอดหน้าร้านนะโอ้โห เท่นะ ขออนุญาตนะครับ
ครับ
เดี๋ยวไม่ว่ากันนะมาจอดแป๊บหนึ่งนะ
ไม่ว่าไม่เป็นไรครับ
เนาะ จอดเท่เลยนะเท่ไหมพี่
เฮ้
เนาะ
สวยเลยนะ
สวยนะ
รอทุกคันเลยพี่
ครับผมมาจอดแบบนี้นะครับขายเป็นล้านนะครับโอ้โหเพื่อนๆพวกก็มองใหญ่เลยนะว่ารถอะไรเท่ขนาดนี้นะ ของขายโคตรเยอะครับเพื่อนๆมีบาร์บีคิวไข่ข้าวไข่เจียว นะครับ ตอนนี้เรากำลังหาปลาหมึกย่างครับเพื่อนๆเจอแล้วเมื่อกี้ขับมาเจอปลาหมึกย่างอุ้ย ขาวอ๋อปลาหมึกอ๋อไม่ใช่นะ หมึกย่างนะครับเพื่อนๆนี่ครับมีกะเพรา20 บาท ครับมีวุ้นเส้นเสเพ ปลาหมึกย่างมาแล้ว ครับตอนนี้เราก็ได้ของมาเรียบร้อยแล้วก็กลับบ้านครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับลาไปก่อนครับผม